สวัสดีครับทุกท่านครับพาทุกท่านมายัง หนองร่องกระโพ บ้านตะเคียน อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นโฉมใหม่นะครับ ซึ่งหนองแห่งนี้นะครับหนองร่องกระโพแห่งนี้ ผมมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับไม่มีเห็นน้ำใสแบบนี้นะครับตอนนี้เขาก็เหมือนกับกำจัดวัชพืชขึ้นมานี่ครับเป็นกองกองอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็นหนองกว้างใหญ่เป็นน้ำใสเลยครับเมื่อก่อนวัชพืชจะเต็มหนองเลยนะครับ จะเป็นพวกจำพวกผักตบชวาเอ่ยนี่ครับเขาเขาลากขึ้นมาแล้วเอามากองไว้ตรงนี้นะครับทำให้หนองแห่งนี้ดูสะอาดสะอ้านแล้วก็มีชีวิตชีวานะครับ เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะครับก็ยังคงมีนกเหมือนเดิมนะครับนู่นแหละครับผมเห็นนกเป็ดน้ำอยู่ไกลๆเดี๋ยวจะลองซูมมาให้ดูไม่รู้ว่าจะซูมเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับนกเป็ดน้ำอยู่ไกลๆนู่นแหละครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับ อ่าเห็นนะครับ เห็นเป็นนกเป็ดน้ำอยู่ฝูงใหญ่ฝูงหนึ่งนะครับทางด้านโน้นนะครับเห็นอยู่ อันนี้ซูมมา ดึงซูมมาเกือบสุดนะครับคุณผู้ชมครับก็พอเห็นนะครับ อ่านี่แหละครับนกเป็ดน้ำ หนองร่องกระโพนะครับ ซูมได้ไกลทีเดียวนะครับอ่ะไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ